สวัสดีครับ ครับวันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะครับ จะมา พาลูกค้า ครับพาลูกค้ามาตรวจบ้านนะครับ ลูกค้านัดตรวจบ้านแต่เช้าเลย คุณ พิสิทธิ์นะครับ ช่างเล็ก บ้าน หนึ่งจุดสาม ล้าน บ้านเหล่านางาม นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจบ้านพร้อมๆกัน แล้วก็ ถามความรู้สึกของ คุณเล็กนะครับ ช่างเล็ก น้องเล็กก็ได้นะครับ เรา ดำเนินการยื่นธนาคารมาประมาณสัก ร่วมๆเกือบ สี่ห้า เดือนนะครับทำไมมันถึงช้าเคสนี้เพราะอะไรยังไง แล้วก็ ช่างเล็กเนี่ยเป็นทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ มีเงินหมุนเวียนก็ประมาณสักแสนถึงสองแสนบาทในบัญชีนะครับ ประมาณนั้น ครับ แล้วก็วางแผนซื้อบ้านเนี่ยมาเป็นปี ครับเขาวางแผนแบบไหนยังไง เราไป รับข้อมูลพร้อมๆกันสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่คิดจะ ซื้อบ้านนะครับ ที่คิดจะซื้อบ้านนะ มันต้องมีการวางแผน ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว มันจะค่อนข้างที่จะตรวจเอกสารหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราไป ตรวจบ้านก่อน แล้วก็ไปสอบถามความรู้สึกครับของ คุณเล็กนะครับ ช่างเล็กเรานี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเล็กแนะนำธุรกิจด้วย <laughs> ธุรกิจนี้หมายถึงว่า เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี่แหละสำหรับคนที่ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆนะครับ ทางคุณเล็กเขาก็ มีบริการตั้งแต่ติดตั้งไปจนถึง service ทุกอย่างเลย นะครับผมเดี๋ยวไปเราไปดูบ้านแล้วกันครับ บ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยว หนึ่งจุดสาม ล้านนั่นเองครับ หนึ่งจุดสาม ล้านนะล้านต้นๆนะนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ บ้านเหล่านางามนะครับ ใกล้สี่แยกไฟแดงนะ ถนนสี่เลนเข้า ขอนแก่นเลย ถึงขอนแก่นเลยนะครับ บ้านขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำจอดรถได้หนึ่งคัน ถ้าสองคันก็จะเป็นคันเล็กกับคันใหญ่นะครับ ถ้าคันใหญ่เลยจะจะได้คันหนึ่งนะนะครับ มีพื้นที่ด้านข้าง มีพื้นที่ด้านหน้า อ่าบ้านไม่ได้ติดกันนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยว ภายในบ้านก็ ห้องรับแขกก็กว้างใหญ่เลยแหละครับ โล่งเลยแหละสำหรับราคาล้านสามนี่คุ้มเกินคุ้มนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ในเกรดที่กลางๆนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ตรงนี้ครับสำหรับคนที่ ต้องการผ่อนเบาๆนะครับประมาณ หนึ่งประมาณ ห้าพัน ต้นๆเนี่ยประมาณนี้ครับ ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับนี่เป็นห้องนอน ครับนี่เป็นห้องนอน แล้วก็ นี่เป็นห้องน้ำอ่านี่เป็นห้องน้ำ นะครับห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อ่านะครับ ห้องนอนตรงนี้อยู่ด้านหน้า ครับเนี่ยบ้านล้านสามครับบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยว นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับมียังมีเหลือให้เป็นเจ้าของอยู่ ไปติดไหมครับช่าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันกับ ช่างเล็กนะครับว่า เตรียมตัวยังไงนะครับ อ่าโอเค เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตรวจสอบดียังครับผม <laughs> เป็นช่างนะครับเป็นช่างเราก็ให้ช่างเรามาตรวจสอบเพราะว่าเรื่องไฟเรื่อง น้ำนี่ช่างเล็กนี่ถนัดเลยเพราะว่าอยู่ทุกวันเลย <laughs> ไฟกับน้ำเนี่ยครับอยู่กับมันทุกวันเลยครับติดตั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ นะครับหรือใครต้องการเครื่องซักผ้า ราคาพิเศษติดต่อช่างเล็กได้เลยนะครับบริการ service ตลอดเลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรา มาสอบถามความรู้สึกครับความรู้สึกของช่างเล็กแล้วก็ การวางแผนการซื้อบ้าน นะครับเรียนเชิญหน่อยครับช่างเล็กครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเอาเบาอีสานบ้านเฮาเนาะอ่า
ก็ โอเคนะครับบ้านราคานี้นะครับบ้านเดียวนะครับแบบถือว่าพออยู่สำหรับครอบครัวบ่ใหญ่หลายนะครับก็
ครับ
กำลังสร้างโตกันแนะนำ แนะนำให้ ประมาณนี้นะครับบ่เกินโตนะครับก็ส่งได้นะครับ อ่าตัวนี้ผมผมส่งอยู่ สี่พันแปด
สี่พัน
สี่พันแปด ครับ
โอ
ได้ตัว้นี้ผมส่งอยู่
ถูกขนาดเลย
สี่พันแปด นะครับ
ครับ
อันนี้นะครับจะอนุมัติไปเมื่อวานนี้นะครับ
ครับผมอ่าอ่า
วันจันทร์นะครับวันจันทร์อนุมัติวันจันทร์ครับ
โอ
ก็ ราคาแบบพอพอสวยนะครับนั่นเลย
้ ครับสี่พันแปดนี่เขาให้จักปี
สามปีครับสามปีแรกสี่พันแปดครับ
สามปีแรกสี่พันแปด
ครับอ่าสามปีแรกสี่พันแปดอ่าสามปีไปถึงหกปีผมส่งอยู่ห้าพันสองครับ
บัตรร้อยตัวเดียวบัตรเนี่ย
ร้อยตัวอยู่แปดพันครับ
ก็โอเคนะ
ครับพอได้อยู่ครับ
อ่าก็โอเค
ครับก็ก็หาได้ครับก็หาไหวอยู่ครับก็หนักหลายนะครับหาห้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ
ครับครับ ครับเอาบัดนี้ถามถามมา อ่า เตรียมตัว จะซื้อบ้านเนี่ย
ครับ
โดนบ่
ผมเตรียมตัวเอ่ออย่างแรกเลยผมจะได้บ้าน ผมบ่มีอย่างผมไปติดต่อธนาคารนะครับธนาคารก็เลยแนะนำว่า
อืม
ผมอาชีพ ส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนะครับร้านผมบ่มีอย่างมีแต่เงินเข้าบัญชีซื่อๆนะครับเพิ่นก็เลยแนะนำให้ อ่าฝากประจำฝากประจำกับเพิ่นจักปีได้บ่ขออย่างต่ำปีละเออเดือนละห้าพัน ผมก็เลยฝากกับเพิ่นมาอ่าเก้าเดือนสิบเดือนครับบ่ทันได้ครบปี แล้วเพิ่นก็ ผมก็เลยว่าผมไปเจอบ้านที่อยากได้ เพิ่นก็เลยดำเนินการเฮ็ดเรื่องให้นะครับ มีแค่นี้เองครับ
ครับผม
ครับเปิดบัญชีแค่สิบเดือน
โอเคสรุปแล้ว
นะครับก็ถึงปีนะครับ
ต้องคือมีหน้าร้านมีธุรกิจเราต้องมีต้องถ้าเฮา อ่าเงินหมุนหรือเงินเดือนบัญชีบ่พอนี่เฮาต้องไปเปิดบัญชี
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะเอาเงินเข้าทุกเดือนทุกเดือน
ครับผม
อืม
อันนี้คือเป็นฝากของของผมฝากของธอสเป็นโครงการประชารัฐนะครับฝากฝากฝาก้ก็ซื้อซื้อบ้านอย่างเดียวเลยครับ
โอ โอเคโอเค
ครับอธิบายเจ้าหน้าที่เพิ่นเพิ่นก็สิว่า step ให้ว่าอ่าเดือนนี้ฝากให้พี่ได้บ่ฝากได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ทุกเดือนทุกเดือนบ่มีการเปิดภายในภายในปีนึงนะครับ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าผมได้แค่สิบเดือนก็เลยก็เลยพอบ้านก่อนนะครับได้แค่สิบเดือนก็เลย ไปคุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอ่าบ้านถึงไหนแล้วก็เลยได้มีการซื้อขายกันนะครับการทำสัญญาทำอย่างเรียบร้อยอย่างซี่แหละครับก็ยื่นเอกสารนะครับ
โอเคครับ
ก็ถึงอนุมัตินะครับ
เนาะใส่ระยะเวลาในการยื่นเอกสารนี่จักเดือน
เอกสารผมนี่ยื่นจริงๆเลยนี่ผมยื่นตั้งแต่บ้านสร้างเลยคือเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับคราวเนี้ยเอกสารมันแล้วไปสองรอบแล้วแต่ว่าบ้านยังบ่ทันนะครับบ้านเสร็จบ่ทันนะครับก็เลย ยื่นทั้งหมดน่าสิสามรอบครับ
อืม
ก็รอบที่หลังนี่เพิ่นก็สิขอแต่ statement ในเดือนที่บ่ บ่ทันได้เสร็จนะครับคือคือบ้าน เฮาตามหลังบ้านนะครับเออเฮาไปก่อนบ้านแต่ว่าบ้านตามหลังบัดนี้เฮาเอกสารในส่วนของเอ่อ statement เนี่ยเพิ่นสิขอในส่วนที่จากวันที่บ้านเสร็จกับเดือนที่เฮากู้ไปก็คือคือเฮาตามหลังนะครับก็ก็ต้องส่งเพิ่นเพิ่นขอไปนาทีประมาณสามรอบครับ
โอเค
สองสามรอบ
โอเคโอเคครับแล้ววันนี้หลังจากที่มาเจอบ้านแล้วเนี่ย อ่าเป็นหยังคือตัดสินใจเอาตรงนี้เอาหม่องนี้เพราะว่าในช่วงระยะเวลารอนี่เราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนหลังก็ได้อ่า
ครับ
เหตุหยังคือมั่นใจว่าจำเป็นต้องเป็นเอาตรงนี้นะต้องได้แน่นอน
ก็คืออย่างแรกนะครับผมว่าทางมันไปมาสะดวกนะครับกับบ่ได้ไกลนะครับก็แค่มานี่มองมีมันก็เป็นซีเลนหมดแล้วนะครับถนนเราน่าดีมาตรงมาขามไฟแดงมากก็นิดเดียวครับห้าสิบเมตรก็ถึงเลยบ่ต้องเข้าในหมู่บ้านนะครับมาฮอดแค่นี้นะครับแล้วก็ชนหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ผมก็เฮ็ดงานอยู่เส้นนี้ร้านอยู่เส้นนี้นะครับก็บ่ถือว่าไกลนะครับไปมาง่ายแล้วก็ทางนี้ก็มีโรงเรียน นะครับเพื่อลูกมาอยู่นี่ก็อาจสิได้เข้าโรงเรียนทางนี้จังซี่นะครับก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองหลายจังซี่นะครับ
โอเคมีเซเว่นมีโลตัส
ครับ แม่นครับมีเหมือนครับมีครบเหมือนถ้าเฮาบ่อยู่แม่เพิ่นก็ขี่มอไซค์พาไปซื้อได้จังซี่นะครับบ่ไกลนะครับไปง่ายมาง่ายนะครับ
โอเคครับเรามานี่อีกคำถามหนึ่งเนาะติดตามเพจมานี่ โดนบ่แล้วก็แต่ก่อนที่ตัดสินใจมาจองบ้านครับ
ผมติดตามเพจตั้งแต่ก่อนที่ผมสิเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ ก่อนที่ว่าอยากอ่าผมอย่างแรกผมอยากมีบ้านอ่าผมติดตามพี่พี่ลั่นเนี่ยมาก แต่ว่านั่นก็เป็นสองปีพุ่นแล้วครับเพราะว่ามันมันอยากได้บ้านก่อนที่เจ้าของพร้อม เพราะแต่ติดตามติดตามมาเรื่อยเออเฮาก็มีลูก ก็เลยไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับก็ร่วมสองปีแล้วครับแล้วก็มาปีที่สองเนี่ยก็ค่อยมามารู้จักว่าแต่ว่าบ้านทุกโครงการที่ติดตาม ผมติดตามเหมือนผมรู้ว่าตรงใดมีบ้าน นะครับแล้วตรงเนี้ยกำลังขึ้นแต่ว่าผมมาสองรอบผมหาบ่เห็น นะครับที่เพิ่นไล่สวนผมหาบ่เห็นเพราะว่ามันยังบ่ได้ขึ้นโค้งนะครับนี่แค่ตอกเสาเข็มมีแค่ปรับพื้นที่ซื่อนะครับก็เลยบ่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็เลยได้โทรหาตอนที่ผมพร้อมแล้วผมก็ก็เลยได้โทรก็เลยรู้ว่าอยู่นี่ก็เลยนัดมา เจอกันนะครับ
มียังฝากให้กับ พี่น้องเรานะครับพี่น้องที่อยู่ในเพจนะครับหรือคนที่เขามาทีหลังนะครับว่าถ้าอยากได้บ้านก็ให้เขามาเบิ่งนะมันมีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับ
ครับก็ ถ้าว่าอยากได้บ้านราคานี่นะครับก็ติดต่อพี่ลั่นได้เลยนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยคุยกับเราได้เลยเพิ่นเพิ่นที่ทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมเลยครับแถมแอร์แถมพี่คุยได้เลยผ้ามงผ้าม่านนี่อย่างนะครับแล้วก็เราก็ซอยเหลือเรื่องการเดินเอกสารนะครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับบ่ได้บ่ได้แบบเอ่อมาคุยกับเฮาแล้วหายไปเลยแล้วค่อย แบบแบบอย่างอื่นนะครับคือถ้าจังจังของผมติดอย่างพี่ตามให้ผมเลยเด้ออ่าเดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วตามเสร็จแล้วก็แจ้งเฮาว่าไปถึงขั้นตอนใดขั้นตอนใดนะครับเอกสารมันอยู่ไส อ่าประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะ support เรื่องเอกสารสำหรับคนที่ เอ่อบ่บ่ทันได้รู้เรื่องผมก็บ่รู้เรื่องคือกันนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งมีบ้านเป็นของเจ้าของคือกันนะครับก็ติดต่อได้ขึ้นนึงก็เพิ่นให้ความรู้ได้ก็มีแค่เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ในส่วนเอกสารกับเรื่องที่เฮาสิดีลกับเจ้าหน้าที่ก็มีพี่ลั่นเพิ่นก็จัดการให้หมดนะครับทุกเรื่องเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับอันนี้ก็ขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับช่างเล็กนะครับช่างเล็กเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ช่างเล็กเนี่ยทำอะไรบ้างนะเอาโอเคเอานิดนึงเอาโปรโมทธุรกิจตัวเองหน่อยเนาะ
ของ
อ่าเราช่วยกันช่วยกัน
ของผมจะเป็นจะเป็นในส่วนเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับห้องสะดวกซักนะครับตั้งแต่ชนิดฝาบนไปถึงเครื่องอุตสาหกรรม ที่เป็นระบบ ห้องสะดวกซักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเป็นถึงระบบใช้แก๊สใช้ไฟฟ้านะครับครบวงจรเลยนะครับจ่ายครั้งเดียวอยากได้แค่ไหน มีตังค์เท่าไหร่คุยกันได้นะครับอ่าจบ
อืมร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่บ้านกอกนะครับถนนมอภาคนะครับถ้ามาจากฝั่ง มหาลัยภาคเนี่ยก่อนจะเลี้ยวบึงหนองโคตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับก่อนเลี้ยวบึงหนองโคตรห้าสิบเมตรร้านอยู่ซ้ายมือ
ชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทร
ชื่อร้านชื่อร้านพิสิทธิ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับส่วนเพจร้านจะเป็น
ครับ
พี เอส เครื่องหยอดเหรียญขอนแก่น
อ๋อพี
โดยช่างเล็กนะครับ
เอส อ่าพีเอสเครื่องหยอดเหรียญขอนแก่น
ครับผม ครับฝากไว้ด้วยครับถ้าสนใจนะครับตั้งแต่เครื่องใช้ที่บ้านเครื่องอุตสาหกรรมนะครับอยากมีเงินเหรียญนับนะครับให้โทรหานะครับ
ได้รับเงินทุกวัน
มีงบเท่าไหร่ได้รับเงินทุกวันนับทุกวันนะครับมีเงินเข้าและมีเงินออกนะครับศูนย์ แปด สอง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด หนึ่งช่างเล็กครับยินดีบริการครับ
โอเคครับขอบคุณครับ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 นะครับเราช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าซื้อบ้านแล้วก็เสร็จเลยไม่ใช่นะครับอ่าใครต้องการเงินก้อนนะเงินก้อนได้นับทุกวันเลยนะครับติดต่อช่างเล็กได้เลยได้นับเงินทุกวันอ่านะครับได้นับเงินทุกวัน
ขอบคุณครับ เงินหนักครับเงินหนัก
อ่าครับผมโอเคเราก็ตรวจบ้านกันจริงๆมันไม่มีอะไรมากครับมันมีรอยเปื้อนนิดนึงนะครับแล้วก็มาทาสีให้ ก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าอยู่ตอนเข้ามาอยู่มีปัญหาก็แจ้งได้ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงตรงนั้นเนาะ มันยังเหลืออีกสี่หลังนะ นะครับยังเหลืออีกสี่หลังสำหรับคนที่หาบ้าน ครับราคาเนี้ยนะครับ อ่าเริ่มที่ หนึ่งจุดสาม ล้านเนี่ยเนี่ยครับ อ่าท่านใดที่อยู่ในเพจหรือ อ่ากำลังหาอยู่นะครับ ขอพิกัดผมมาแล้วก็ขับรถมาดูก่อนก็ได้ครับหลังเนี้ยสามสามแปดทับสี่ อ่าสามสามแปดทับสี่นะครับสามสามแปดทับห้าอ่านะครับตรงเนี้ย อ่าเข้ามาดูบ้านก่อนเข้ามาดูพิกัดเข้ามาดูทำเลนะครับ ครับสามสามแปดทับหก นะครับ ทับหกทับเจ็ดนะครับสี่หลังเลยนะครับเลือกเอาเลย อ่าเลือกเอาเลยร้านต้นต้นนะครับร้านต้นต้น อยู่พิกัดบ้านเหล่านางามเหล่านางามสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ ถ้าคนไม่ค่อยสังเกตจะเข้าใจว่าเป็นสามแยกนะ ที่จะเลี้ยวไปพระยืนนะครับแต่จริงๆมันเป็นสี่แยกให้วิ่งตรงเข้ามาบ้านเหล่านางามได้เลย อ่านะครับผม โอเคครับสำหรับ อ่าวันนี้วันนี้ นะครับก็เดี๋ยวนัดกันโอนวัน นัดกันโอนวันศุกร์ นะครับนัดกันโอนวันศุกร์สำหรับหลังของช่างเล็กนี้ อ่านะครับเพื่อความสบายใจมาดูบ้านมาตรวจบ้านก่อนนะครับทุกครั้งนะครับจะซื้อที่ไหนก็เหมือนกัน อ่าให้นัดตรวจบ้านให้นัดดูบ้านเบื้องต้นก่อนนะครับว่าต้องแก้ไขตรงไหนยังไงก่อนไหมอ่านะครับก่อนที่เรา จะเข้าอยู่ครับ โอเคครับ ก็ขอให้ได้บ้านมีบ้านกันทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกๆคนนะครับ อ่าครับสำหรับวันนี้เช้านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ ครับแม่น้องเซฟนะครับน้องเซฟนี่เป็นช่างกันทั้งบ้านเลยนะ เออนะครับทำต่อเติมเองทุกอย่างน้องเซฟก็เพิ่งโอนไปนะครับ อันนี้ก็ของช่างเล็กนะ นะครับมันกว้างด้านข้างที่จอดรถ ถนนสิบเมตรนะครับอืมอย่างกว้างเลย มีทั้งหมดเก้าหลังครับ อ่ามีทั้งหมดเก้าหลังมีแค่นี้แหละ ครับ อืม ตรงนี้